สวัสดีครับทุกท่านวันนี้เราจะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับ Honda Goldwing Trike รุ่นปี 2025 รถ 3 ล้อที่ผสมผสานความหรูหราเทคโนโลยีล้ำสมัยและสมรรถนะที่ยอดเยี่ยมสำหรับการท่องเที่ยวระยะไกล มาดูกันว่ารุ่นใหม่นี้มีอะไรที่น่าสนใจบ้าง การออกแบบและดีไซน์ Honda Goldwing Trike 2025 มาพร้อมกับการออกแบบที่ทันสมัยและโฉบเฉี่ยว ตัวรถมีเส้นสายที่คมชัดและมีความเป็นเอกลักษณ์ การจัดวางไฟเลดรอบคันเพิ่มความสว่างและความปลอดภัยในการขับขี่ นอกจากนี้ยังมีการปรับปรุงแอโรไดนามิกเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการขับขี่และลดแรงต้านลม เครื่องยนต์และสมรรถนะ ขุมพลังของ Goldwing Trike 2025 คือเครื่องยนต์ 6 สูบขนาด 1,833 ซีซีที่ให้กำลังประมาณ 124.5 แรงม้าทำให้การเร่งความเร็วและการขับขี่เป็นไปอย่างราบรื่น ระบบเกียร์มีให้เลือกทั้งแบบแมนนวล 6 สปีด และระบบเกียร์อัตโนมัติ Dual Clutch Transmission DCT 7 สปีดที่มีฟังก์ชันเดินหน้าและถอยหลังแบบช้าเพื่อความสะดวกในการจอด ระบบกันสะเทือนและการควบคุม Goldwing Trike 2025 มาพร้อมกับระบบกันสะเทือนที่ปรับปรุงใหม่ เพื่อรองรับสภาพถนนที่หลากหลายและเพิ่มความนุ่มนวลในการขับขี่ โครงสร้างแชสซีที่ออกแบบใหม่ช่วยเพิ่มความคล่องตัวและเสถียรภาพในการควบคุมทำให้การเข้าโค้งและการขับขี่ในเมืองเป็นไปอย่างมั่นใจ เทคโนโลยีและฟีเจอร์ Honda ได้ติดตั้งเทคโนโลยีล้ำสมัยใน Goldwing Trike 2025 เพื่อเพิ่มความสะดวกสบายและความปลอดภัย หน้าจอสัมผัสขนาด 7 นิ้วรองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ Cruise Control และระบบนำทาง Navigation ช่วยให้การเดินทางเป็นไปอย่างราบรื่น นอกจากนี้ยังมีระบบเสียงพรีเมียม และที่นั่งปรับอุณหภูมิได้ เพื่อความสบายสูงสุดของผู้ขับขี่และผู้โดยสาร ความปลอดภัย ด้านความปลอดภัย Goldwing Trike 2025 มาพร้อมกับระบบเบรก ABS ที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการหยุดรถ นอกจากนี้ยังมีระบบ Honda Selectable Torque Control HSTC ที่ช่วยควบคุมแรงบิดเพื่อป้องกันการลื่นไถล และในบางรุ่นยังมีการติดตั้งถุงลมนิรภัยเพื่อเพิ่มความปลอดภัยในกรณีเกิดอุบัติเหตุ สรุป Honda Goldwing Trike 2025 เป็นรถ 3 ล้อที่ตอบสนองความต้องการของนักท่องเที่ยวที่มองหาความหรูหรา สมรรถนะและเทคโนโลยีล้ำสมัยด้วยการออกแบบที่โดดเด่นเครื่องยนต์ทรงพลังระบบกันสะเทือนที่นุ่มนวลและฟีเจอร์ที่ครบครันทำให้การเดินทางระยะไกลเป็นประสบการณ์ที่น่าจดจำ